สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ ขอเสียงหน่อย ชื่อวีรนาสมวงศ์นะคะ อายุ 29 ปี เรียนจบมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เอกภาษาจีน ตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับบริษัททัวร์จีนนะคะ大家好，今天我很高兴可以来到这个舞台上面
อันนี้เสียงจริงเปล่าลูก
ก็ ใช่ค่ะ พอดีว่าหนูเพิ่งผ่าตัดกล่องเสียงมา ซึ่งมันอาจจะยังไม่ได้เข้าที่มาก
หมายถึงคือ
หนูเลยวันนี้ ไม่ว่าจะใส่ส้นสูงหรือว่าการแต่งหน้าคือจริงๆไม่เคยแต่งหน้าหนา
หนูพูดไทยมาได้กี่ปีแล้วลูก
ประมาณน่าจะ8 ปีได้ค่ะ
อ่า
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่คะ
29 แล้วค่ะ
29มาเมืองไทย
แต่หนูยังดูเด็กอยู่
18ตอนที่อายุ18
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียนไม่เคยพูดภาษาไทยก่อนหน้านี้เลยเหรอ
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยพูดภาษาตัดสินใจเป็นผู้หญิงหนู
ไม่
เพิ่งจะตัดสินใจตอนอายุ 25 ค่ะ ซึ่งมันช้ามากๆ แล้วก็รู้สึกว่าการที่ หนูมาเป็นผู้หญิงได้มันเป็นอะไรที่แบบ ต้องพยายามมากๆค่ะ ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยอยากเป็นก็เป็นอยากจะอะไรก็อะไร
แปลว่าหนูเพิ่งเป็นมาได้4 ปีใช่ไหมลูกแต่แปลว่าแบบ transform ตัวเองได้4 ปีใช่ไหม
ถ้าเอาแบบจริงๆน่าจะ2 ปีมากกว่าค่ะ
ว้าว2 ปีหนูสวยขนาดนี้เลยเหรอ
แต่